นามัสเต สวัสดีค่ะ สำหรับคลาสนี้นะคะ จะเป็นคลาสสบายๆ คลายคอบ่าไหล่ คลายสะโพกของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ นั่งที่เสื่อเลย จะเป็นเสื่อโยคะก็ได้ หรือเสื่อกกแบบนี้ หรือจะทำบนเตียงก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคน
เราจะไม่ได้มีท่ายืนอะไรมากมาย
มาสู่บ้านของโยกีไล
ถ้าพร้อมแล้ว
ที่นี่เรา
หายใจออกให้หมด
จะพบความสุขความสมบูรณ์
หายใจเข้าสบายๆ
ฝึกสมาธิกับลมหายใจ ทำโยคะโดยสติ
ออกทิ้ง
ฝึกตัวเองอย่างจริงใจเติบโตไปพร้อม
หายใจเข้าวาดแขนมือประกบ
กับ BoBoat Yogi
ออกทวิสตัวไปทางซ้าย
ร่างกายพลังเต็มเปี่ยมจิตใจปลอดโปร่ง
เข้าวาดแขน
จริงในตัวเอง
ทวิสไปทางขวา
ที่ดีงามจริง
เข้าวาดแขน
ใจมวนใจ ที่ได้มาที่โยกีไลฟ์ฟรีดอม
ทวิสไปทางซ้ายอีกหนึ่งครั้งครั้งนี้ค้างไว้
ทำใจให้สุขใจ
3
ก้าวไปด้วยกัน
2
พบพลังศักยภาพที่แฝงอยู่ในตัวเรา
1
เพื่อชีวิตที่เบิกบานมีความหวังและจุดหมาย
เข้าวาดแขน ออกทวิสไปทางขวา
ด้วยสติและสมาธิ เราจะเดินทางไกล
3
สู่ความสุขที่ยั่งยืนในทุกขั้นตอนของชีวิต
2
กับ BoBoat Yogi
1
ร่างกายพลังเต็มเปี่ยมจิตใจ
เข้าวาดแขนประสานมือ
โปร่ง ค้นพบความจริงในตัวเอง
ออกผลักมือมาด้านหน้าพับตัว
ชีวิตนี้ดีงาม
3 2 1 วางมือ โยงมือเป็นลูกถ้วย หายใจเข้ายืดอกขึ้น ออกโก่งสะบัก เข้ายืดอก โก่ง ยืด และโก่ง กลับมาตรงกลาง วางมือไปด้านหลัง ไกลๆเลยก็ได้ หายใจเข้าโยกสะโพกขึ้นดันเท่าที่ไหว 3 ดันอกไปยืดอกขึ้น 2 1 ลดสะโพกลงตรงนี้ค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา ยืดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า เท้ากว้างเท่าช่วงแมทเลย วางมือที่หัวเข่า หายใจเข้ายืดอก ออกค่อยๆไต่มือไปด้านหน้า เก็บคางใกล้อกหรือศอกวางพื้น 3 ยกก้นซ้ายก้นขวาได้เพื่อเป็นการคลายข้อต่อ 2 1 หายใจเข้ายกตัวเรากลับขึ้นมาค่ะ เข้าวาดแขนยืดอก ออกทวิสต์บิดตัวอีกหนึ่งครั้งยืดขึ้น 3 2 1 เข้าวาดแขน ทวิสต์ไปทางขวา 3 ไม่เกร็งหัวไหล่นะคะ 2 1 ดี กลับมาตรงกลางชันเข่าเลย เข้ายืดอก ออกบิดเข่าไปทางซ้าย กลับมา ออกบิดเข่าไปทางขวา เข้ากลับมา บิดซ้าย เข้ากลับมา บิดขวา กลับมาตรงกลาง ยืดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า เท้าชิด สะบัดสะบัดขาสักนิดหนึ่งค่ะ ดี ดึงเท้าขวามาวางไว้ด้านใน โยงมือไว้ เข้ายืดอก ออกโก่งสะบัก เข้ายืดอก โก่ง ยืด ครั้งนี้ค่อยๆพับตัวลงเท่าที่ได้เก็บคางใกล้อกหรือหน้าผากวางหน้าแข้ง 3 2 1 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาเท้าขวาวางด้านนอกเข่าซ้าย โยงมือขวาไว้ด้านหลัง เข้าวาดซ้าย ออกทวิสต์บิดตัวแขนกอดเข่าไว้หรือศอกขัดเข่า 3 2 1ดีค่ะ กลับมาตรงกลางครั้งนี้เราจะเอามือจับเท้าจับเข่าแบบนี้ แล้วเอาเท้ามาวางไว้บนหน้าตักซ้าย แล้วตีเข่า 5 4 3 2 1 ค่อยๆกดเข่าขวาลง ติดพื้นได้ติดเลย วาดมือขวาไปจับเอวด้านซ้าย ใครไหวดึงเท้าขวามา ให้มือซ้ายจับนิ้วโป้งขวาให้ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ จับเอวไว้ เข้าวาดซ้าย ออกค่อยๆพับตัวลงมาโยงมือ เก็บคางใกล้อก 3 ถ้าไหวค่อยๆเอาหน้าผากวาง 2 1 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยืดขาไป สะบัดสะบัดขาสักนิดนึง เดี๋ยวเราไปต่อกัน ไปต่อนะคะ ชันเข่าซ้าย ดึงเท้าซ้ายมาวางไว้ด้านในของขาขวา โยงมือไว้ เข้ายืดอก ออกโก่งสะบัก เข้ายืด โก่ง ยืด และโก่ง กลับมาตรงกลาง ชันเข่าซ้ายขึ้น เท้าซ้ายวางด้านนอกเข่าขวา โยงมือซ้ายไปด้านหลัง เข้าวาดแขนขวา ออกทวิสตัวไปทางซ้ายโอบกอดเข่า ใครไหวใช้ศอกดันเข่าไปทางขวาบิดตัว 3 2 1 ดีค่ะ กลับมาตรงกลาง จับเท้าจับเข่าดึงเท้าขวามาวางไว้ต้นขาขวา แล้วตีเข่า 5 4 3 2 1 จากตรงนี้ค่อยๆกดเข่าซ้ายลง บางคนมันลอยอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไหวค่อยๆกดลงค่ะ จากตรงนี้ไปต่อ โน้มตัวไปด้านหน้าหมุนนิ้วโป้งลงนะ วาดมือไปจับเอวด้านขวา ถ้าใครไหวใช้มือขวาดันเท้าซ้ายเนี่ย ให้มือซ้ายจับนิ้วโป้งเท้าซ้ายได้ ไม่ไหวใช้ผ้าก็ได้ค่ะ เข้าวาดแขนขึ้น ออกพับตัวลง เก็บคางใกล้อกไว้ ใครไหวนะคะ ค่อยๆพับตัวลงไป หน้าผากวางหน้าแข้ง 3 2 1หายใจเข้ายกตัวเรากลับขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ดี คลายค่ะ สะบัดขาสักนิดนึง ดีค่ะ ไปต่อ เท้าขวาวางไว้เหนือเข่าซ้าย ทีนี้เราค่อยๆกดเข่าซ้ายและเข่าขวาลง โยงมือไปด้านหน้า หายใจเข้ายืดอกขึ้น ออกค่อยๆพับตัวลง ใครไหวเก็บคางใกล้อกหรือหน้าผากวางหน้าแข้ง 3ไม่ไหวเก็บคางใกล้อกพอ 2ให้แค่รู้สึกถึงการยืดตึงของสะโพกด้านขวา 1ดีค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยืดขาขวาไป สะบัดสะบัดขาสักนิดหนึ่ง มาต่อเท้าซ้ายวางไว้เหนือเข่าขวา ค่อยๆกดเข่าลง โยงมือไว้ หายใจเข้ายืดอกขึ้น ออกค่อยๆพับตัว วางศอกได้วาง วางหน้าผากได้วาง 3ไม่ไหวเก็บคางใกล้อกได้ 2ฟีลถึงก้นด้านซ้ายสะโพกด้านซ้าย 1หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยืดขาซ้ายไป ชันเข่าอีกสักนิดหนึ่ง หมุนเข่าไปมา10ครั้ง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ดีค่ะ จากตรงนี้พันเท้าเลย ส่งเท้าไปด้านหลังเจอกันที่ all four มือกว้างเท่าหัวไหล่เข่ากว้างเท่าช่วงสะโพก จิกจมูกเท้าไว้ หายใจเข้าดันอกไปด้านหน้า ออกม้วนก้นหดท้องโก่งสะบัก เข้ายืดอก ออกโก่ง เข้ายืด และโก่ง กลับมาตรงกลาง หัวเข่าซ้ายวางไว้ตรงกลางให้เป็นสามเหลี่ยม หายใจเข้าลอยเท้าขวาขึ้น ออกเข่าแตะจมูก เข้าเตะ ออกก้าวขวามาวางข้างนิ้วก้อยมือขวา เอามือไปจับเท้าดึงมาได้นะคะ จากตรงนี้ไปต่อ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมากลางศอกยืดอก ออกวางมือ เข้ายกตัวกลางศอกอีกหนึ่งครั้ง ออกวางมือ เข้ายกตัวกลางศอก ออกวางมือซ้ายมือขวาวางที่เข่าขวา เข้าผลักเข่าขวายืดอกขึ้น 3 ยืดขาหนีบด้านขวา 2 1 ดีค่ะ วางมือ ดึงเข่าขวากลับไปด้านหลัง ให้เข่าขวาวางไว้ตรงกลาง ทำให้เกิดสามเหลี่ยมเป็นฐาน จากตรงนี้ค่ะ เข้าเตะเท้าซ้าย ออกดึงเข่าแตะจมูก เข้าเตะเท้า นำเท้าซ้ายมาวางข้างนิ้วก้อย ค่อยๆดึงมาค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมากลางศอก ออกวางมือ เข้ายกตัวกลางศอก วาง ยก วางมือขวามือซ้ายวางที่เข่า หายใจเข้าดันเข่ายืดอก 3 ดันอกขึ้น 2 1 ดีค่ะ วางมือ ดึงหัวเข่าซ้ายกลับไป กางเข่าออกให้กว้าง วางหน้าเท้าลง ยืดสะโพกยืดหลัง 5 วางหน้าผากได้วางเลยค่ะ 4 3 2 1 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ตั้งจมูกเท้า ตั้งส้นเท้าวางจมูกเท้าไว้ กางเข่าออกกว้างแบบนี้ ประสานมือไปด้านหลัง หายใจเข้าดึงมือลงไปยืดอกขึ้นตามองตรงหดท้อง 3 2 1 ดีค่ะ จากตรงนี้รวบเข่าชิดติดกัน วางหน้าเท้าลาบลงไป ค่อยๆวางหน้าผากลงประสานมืออยู่ตรงนี้ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ยืดท้ายถอย ส่งแขนไปด้านหน้าส่งเลย 3 ไม่ไหวไม่ต้องส่งมือ 2 1 ค่อยๆลดสะโพกลง วางมือข้างหัวเข่า หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ไต่มือไปด้านหน้า จิกจมูกเท้า โด่งสะโพก downward facing dog ยกส้นเท้าซ้ายขวาซ้ายขวาตรงนี้ค่ะ ใครที่ทำอยู่บนเตียงนอนนะคะ ระวังตรงนี้นิดนึงนะ ยกส้นเท้าซ้ายขวาซ้ายขวา หมุนควงข้อต่อ คลายข้อต่อสะโพกของเราค่ะ ถ้าข้อต่อสะโพกของเราเริ่มคลาย หลังล่างของเราก็จะค่อยๆหายปวดนะคะ โอเค จากตรงนี้นะ ค่อยๆลดหัวเข่าลง แล้วหายใจเข้าวาดแขนขวา ออกสอดแขนขวาไปทางซ้ายเลย วางหัวไหล่ขวา มือซ้ายจับมือขวาไว้ แล้วยืดมือตามองขึ้นเพดาน 3 2 1 โอเค วางมือซ้าย ยกตัวกลับสู่ all four อยู่ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวโบจะหันด้านนี้ให้ดู เข้าวาดซ้าย ออกสอดมือซ้ายไปทางขวาวางหัวไหล่ มือขวาจับไปที่มือซ้าย ดึงมือตามองขึ้นเพดาน 3 2 1 ดี วางมือขวา ยกตัวกลับเข้าสู่ all four ดึงเข่ามาหาข้อมือ แล้วนั่งลงตรงนี้ในท่าสุขาอาสนะ บางท่านอาจจะนั่งสุขาอาสนะไม่ได้ค่ะวันนี้ เราสามารถเอาเท้าขวามาวางไว้ต้นขาซ้ายได้เหมือนกัน สำหรับใครที่ได้ค่ะ สุขาอาสนะ เอามือสอดไปใต้ก้นดึงหมอนรองก้นขึ้นมา sitting bone วางราบไปกับพื้น มือวางที่หัวเข่า หลับตาลงตรงนี้สักครู่หนึ่ง หายใจเข้าสบายๆ ออกทิ้ง หายใจเข้ารวมจิตของเรามาวางไว้กลางกระหม่อม ค่อยๆเคลื่อนลงมาวางที่หว่างคิ้ว ลำคอ วางอก หน้าท้อง ท้องน้อย และฝีเย็บ จากฝีเย็บ ค่อยๆนำดวงจิตของเราขึ้นมาวางที่ท้องน้อย ผ่อนคลายท้องน้อย เคลื่อนไปวางที่หน้าท้อง ผ่อนคลายหน้าท้อง วางอก ผ่อนคลายใจของเรา ลำคอ ผ่อนคลายลมหายใจ วางคิ้ว ผ่อนคลายความคิด และกลางกระหม่อม ผ่อนคลายศีรษะ หายใจเข้าสบายสบาย หายใจออกทิ้งทุกอย่างไป พนมมือขึ้นกลางหว่างอก หายใจออกให้หมด เข้าแล้วโอม
ต้อนรับทุกคน
เข้า
มาสู่บ้านของโยกีไล ที่นี่เราจะ
โอ
ฝึกสมาธิกับลมหายใจ ทำโยคะโดยสติ
นามัสเตค่ะ
จริงใจเกิด
ถูฝ่ามือ
พร้อมกัน
แล้วเอามือทั้งสองข้างของเราไปอังที่ดวงตา
ร่างกายพลังเต็มเปี่ยมจิตใจปลอดโปร่งค้นพบความจริง
นวดคลึงดวงตาตรงนี้สักครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆเคลื่อนส้นมือของเรามาคลึงที่ขมับ
ในตัวเอง ชีวิตนี้ดีงามจริง
แล้วค่อยๆเคลื่อนสันมือของเราไปคลึงที่ใต้หลังใบหู
ใจมวนใจ ที่ได้มาที่โยกิไลฟ์โยกาทำใจให้สุขใจ
แล้วค่อยๆใช้นิ้วชี
ก้าว้ไป
คลึงในรูหูของเรา
ด้วยกัน ค้นพบพลังศักยภาพที่แฝงอยู่ในตัวเรา
แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งยืดใบหูของเราสักนิดหนึ่ง
เพื่อชีวิตที่เบิกบานมีความหวังและจุดหมาย
แล้วถูฝ่ามืออีกหนึ่งครั้ง
ด้วยสติและสมาธิ
นำมือทั้งสองข้างของเราค่ะ
เราจะเดินทางไกล
โอบกอดหัวไหล่ตัวเองไว้
สู่ความสุขที่ยั่งยืนในทุกขั้นตอนของช
ขอบคุณตัวเองให้มากๆค่ะ ที่นำพาร่างกายนี้
ีวิต
และจิตใจนี้ มาฝึกโยคะร่วมกัน
กับ BoBoat Yogi
ในคลิปวันนี้ค่ะ
ร่างกายพลังเต็มเปี่ยมจิตใจโลดโล่ง
ขอให้พี่ๆทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงจิตใจเบิกบาน
ค้นพบความจริง
และพบกันใหม่
ในตัวเอง
ในคลาสหน้านะคะ นามาสเตค่ะ
ชีวิตนี้ดีงามจริง